ผมยอมเสียถ้ามันเสียไป เล่นให้แบบเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่นะทุกคนนะหมดมุกกันแล้วนะที่จะเล่นอย่างนั้นนะมันแบบว่าไม่สกุลเรากายนะทุกคนนะสโป๊กเป๊ะคำไฟมากวันนี้ผมมาทุนกับ234นะ234ชอบ4มี4ติดอีกมาแล้วเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ bet 4.5 ดีกว่านี่นะชอบ4ก็ต้องเริ่มที่ 4.5 นะทุกคนนะมาวันนี้มาเจอกับเกมตำนานมังกรนะ ตำนานมังกรไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเทอร์โบและเบอร์โทรนะไปสัก30ไม้นะทุกคนนะไป ฟับนี่มาแล้วมังกรมาแล้วหนึ่ง อย่าไหลฟรีสวยหุ้ย รางวัลก้อนโตเลยหรอ เริ่มมาก็รางวัลก้อนโต42 บาทเลยอะทุกคน สวยวายมาสวยมากอุ้ยรางวัลก้อนโตอีกแล้ว อุ้ยถ้าผมเล่นสมมติว่าผมเล่น bet แบบว่า bet เยอะๆนี่มันจะได้เท่าไหร่วะเนี่ยทุกคน เอาสักเหลือประมาณเอ้ยโอ้โหขาดโบนัสแค่ตัวเดียวเหลือสักประมาณ15ไม้ไปเหลือ15ไม้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะเอ้า หมุนฟรี2ครั้งสวย สวยมากสวยวายมาสวย อุ๊ย โอ้ เหลือสักเท่าไหร่ดีอะทุกคน15ไม้ไปเดี๋ยวผมขยับ bet ดีกว่าตอนนี้กำไรมาแล้ว กำไรมีทุนให้ผมเล่นมานิดหน่อยนะอุ้ยสวยขึ้นมา300แล้ว สวยปั้นแรกๆนะทุกคน รางวัลก็โตอุ้ย สงสัยมันจะมาดีทุกคน มาช่วงเย็นหน่อยนะมาช่วงเย็นหน่อยฝนในกำลังตกเลยอะทุกคนไปผมขอขยับ bet เลยแล้วกัน มีทุนเล่นแล้วสักประมาณ18แล้วกัน ไป สัก30เหมือนเดิมไปตี30เหมือนเดิม สวย ฟรี2หมุนเนาะสวยมากไป สวยวายมาสวยอุ้ยรางวัลก้อนโตอุ้ย100 100เป๊ะด้วยไม่ให้เกินวะให้มัน100เป๊ะให้มาเพื่อ แป๊บนึงนะทุกคนนะ โอเค อุ้ยแย่แล้วไปเหลือ15ไม้เหมือนเดิมเหลือ15ไม้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะ เหลือ15ไม้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ตอนนี้มันก็ได้กำไรมาแล้วนะ อุ้ยแล้วอะไรเนี่ย แม่งใครแม่งเปิดวะ ผีมังกรผีมังกรต้องเปิดเพลงนะทุกคน ไป เหลือ15ไม้ยังไงอีก2ไม้ โอ้โหพออุ้ยได้ฟรี2หมุนโอเค ก่อนจะไปก่อนจะหยุด ตอนนี้กำไรมีให้ผมเล่นแล้วนะผมขออนุญาตขยับ bet ด้วย เพราะว่าขยับ bet แล้วมันจะ มันจะเอะอะไรวะ ไป เฮ้ย อย่าให้พี่สั่งหยุดเลยน้อง พี่ขอร้อง เพิ่มสัก30แล้ว มาแล้ว มีทุนเล่นแล้วผมขออนุญาตแบบว่าขยับเป็ดเลยแล้วกัน มันน่าจะมาดี รางวัลก้อนโตน่าจะมาเยอะ อุ้ย140สวย นะ มาช่วงเย็นกำลังฝนตกเลยอะทุกคน อุ้ยอย่าไหลฟรีน้องอย่าไหลฟรี สวยผักกาดผักกาดอะไรวะ ดอกบัว โทษมั่วนี่ มั่วนี่ แอบมั่วนี่ อุ้ยอย่าไหลฟรีน้องอย่าไหลฟรี อย่าไหลฟรี เออรางวัลก้อนโตให้พี่เล่นหน่อยน้อง ก็ไม่ขาดทุนนะ มันก็ไหลได้นะ มันก็ไหลโอเคนะ ช่วงเย็นๆนี่ วันนี้ผมจะแตกเยอะแตกน้อยมาลุ้นกันนะทุกคน ขอให้แตกเยอะ จะได้แบบว่ามีเงินแบบว่าไปเลี้ยงหมูกระทะ หวานจุยอะไรเงี้ย หวานจุยอะไรวะ มีที่ไหน ไม่มีนะทุกคนนะ ไปไหลต่อไหลต่อดีกว่า อุ้ย30ไม้ bet 36แล้วนะ bet 36แล้วนะ อย่าให้ผมต้องเพิ่มอีกได้ไหมอะไปเพิ่มเลยดีกว่า มีทุน700แล้ว เริ่มแล้ว ผมว่าเริ่มแล้ว สักพักไหลไปยัน100อะดูทรง ลงมากรับก้อยนะทุกคน อุ้ยสวย ฟรี2หมุน มันจะอะไรให้ผมเนี่ย เออ เออฟรี2หมุน เหลือ600แล้วนะ เหลือ600แล้วนะ ยังไง เออ มาให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เออ350ไป ยังไม่ช่ำยังไม่ช่ำยังไม่ช่ำไปหลายต่อหลายต่อยังไง สวย เฮ้ย มันเข้าฟรีหนึ่งแล้วผมน่าขยับว่ะ โอ้โหนั่นนั่นนั่น ทำไมโบนัสมันไม่เข้าเลยอ่ะ เฮ้ย อีกช่องเดียวยังไง ปลาโดดปลาโดด ไม่เข้าแถมไม่ให้ด้วย ไป60 63ไหลไปเรื่อยๆไปสัก30ไม้พอ เออ สวย175โอเค ปั้นไปเรื่อยๆ จะถึง100แล้วทุกคน จะถึง100แล้ว จะถึง1,000แล้วเนี่ย เออ สวย2หมุนยังไง2หมุนยังไง2หมุนยังไงทุกคน เออ ทำไมโบนัสมันเข้ายากจังเลยเกมนี้ มันก็มาเรื่อยๆนะ ผมไม่ได้ขาดทุนเลยเนี่ย อุ้ยดอกนี้มา210 บาท ขึ้นพันแล้ว ขึ้นพันแล้ว ลงพันแล้วแวะ595ว้าย อยากนั่งรูปเขาจึงเลยอ่ะ แต่มันยังแตกไม่เยอะนะทุกคน วันนี้ผมจะปั้นขึ้นประมาณ 4-5 พันพอ 4-5 พัน 5,000 พอตามสูตรของเฮียทางล้าน เออ สวย สวยมาก ไปต่อไหม มีไหม อู้ดอกบัว ดอกบัวอะไร ดอกบัว เออ บวกไป2สวยลูก ไปต่อได้ไหม โบนัสขาดช่องเดียวแยะ อุ้ย336สวยดอกนี้ขึ้นมา1,500แล้วทุกคน ดอกนี้ขึ้นมา1,500แล้ว ขยับเลยดีกว่าขยับ หยุดให้ขยับได้ไหม ไปขยับไป80โลภมากลาภก้อยนะทุกคน แต่เวลาผมโลภแล้วผมได้ไงประเด็นนะ บางทีนะผมว่าจะมีต้องอุ๊ย กำลังแพร่มเลยต้องมีสักวันนะที่ผมเสียเยอะๆแล้วแบบว่า เป็นแบบว่านาทีทองอ่ะแบบสายส่วนกระแสอะไรเงี้ยสายส่วนกระแสที่แบบเวลาผมได้แล้วแบบไปเล่นกันแล้วคนอื่นได้มันผมแบบเอาไปตะลุยเกลือมาให้แล้วอะอะไรประมาณนั้นอะ มีเว้ยทุกคนต้องหาลองนะ เกมไหนที่ยังไม่ลองเล่นนะไปลองเล่นได้นะครับ ในเว็บมีเยอะเลยนะทุกคนนะไปลองหาตามหาเล่นได้นะครับฝากไม่มีขั้นต่ำฝากขั้นต่ำ100นะทุกคนนะ ทำไมผมชอบติดแบบทุกคนนะอะไรอย่างงี้ไป แม่งไม่เฟี้ยวฟ้าวมันพาเผาเลย โอ้โหแย่แล้ว <laughs> เล่นกับพี่ละน้องน้องเล่นผิดคนแล้ว คือแบบว่ามันก็กำไรแหละแต่มันน้อยอะทุกคนตอนเนี้ย มันน้อยอะผมอยากให้ขึ้นประมาณ 5,000 อะ มันจะขึ้นให้ผมได้ไหมเนี่ย 5,000 ผมจะเล่นยังไงดีวะเนี่ยกับตำนานมังกรไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลยแบบว่ามาลองเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไง อยากเล่นเหมือนกันแหละไป อุ้ย180เลยเหรอ90ก่อนละกันไปขยับไปเรื่อยๆ ตามสูตรที่เฮียวางไว้นะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหนูไปเรื่อยๆ90แล้วนะเบ็ด90แล้วนะ210ยังไงวายมาสวยๆได้ไหม230แล้ว 581โคตรเวอร์ โคตรเวอร์700สวยแบบไปไหลๆได้ไหมไปไหลชิวๆทุกคนนะผมทำอะไรให้ดูทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สวย สวยสวยสวยให้มันขึ้น 3,500 เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอยากให้ขึ้นนี่อยากเสียนี่อยากเสียนะ ไปต่อไปต่อไปต่อฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน ผมไม่ได้กดอะไรเลยผมไม่ได้กดอะไรเลย อุ้ยเคมอุ้ย2,400อุ้ยผมไม่คิดว่ามันจะมาเยอะขนาดนี้ทุกคน เวอร์5,000แล้วขึ้นมา5,000นี่โลมาอุ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องขึ้นมา5,000แล้วเห็นไหม ขยับเลยได้ไหมอ่ะ ขยับแล้วมันดีอ่ะเดี๋ยวอ้าว ขยับแล้วมันดีขนาดนี้ผมขออนุญาตขยับเลยได้ไหมอ่ะฮะ ขออนุญาตขยับเลยได้มั้ย อุ้ยสวย ไปไปไปต่อไปต่อลูกไปต่อ <laughs> ลบมากรับก้อยขอขยับขยับขยับอะไรวะขออนุญาตขยับเลยดีกว่าทุกคนลบมากรับหาย แต่ผมนี่300เลยเหรอ300เลยเหรอ แต่ไม่รู้ว่ามันแตกดีขนาดไหนแล้วผมขออนุญาตขยับเลย2,200อุ้ย อุ้ยทำไมมาดีอย่างเงี้ยช่วงแบบ ว่าฝนกำลังตกเลยอะทุกคน เออสักปลาขาวได้ปลาดุกคลองเตยเลยอะดอกนี้ โอ้ย2,000โอ้ยอย่าขยับเลยอะขยับมาปุ๊บดีเลยอะ ขยับมาปุ๊บเดียวโอ้โหเอไม่มาช่องนี้วะแตกเยอะอยู่เนี่ยถ้าเอมาเนี่ย สวย 13,000แล้วทุกคน ปั้นจากทุน2 3 4แอบลุ้นอยู่แอบลุ้นอยู่ ผมแอบลุ้นอยู่ว่าผมจะเสีย อุ้ย1,600ไป ไม่ไหวแล้วผมขออนุญาตเลยแล้วกันทุกคน ผมขออนุญาตเลยแล้วกัน ผมจะเอาทุน20,000ทุน20,000หรือว่ากำไร20,000 2,200 2,050 2,550ไหลต่อมุ้ย อุ้ยเจสวย1,500โหถ้าเจมาแถวเดียวกันนะ หัวใจแทบล่มหัวใจแทบวายปั๊มหัวใจผมที ปั๊มหัวใจผมทีทุกคนมันแตกต่อเนื่อง มันแตกต่อเนื่องอย่างนี้ก็เฟี้ยวมันแตกต่อเนื่องอย่างนี้ก็เฟี้ยว ขออนุญาตลบมากรับหายแล้วทุกคน ไม่ทุนเยอะแล้วทุนเยอะก็ต้องเล่นดิครับได้ก็ได้เสียก็เสียนะผมได้มาเยอะแล้ว ผมได้มาเยอะแล้วว่า ได้มาเยอะแล้วก็อยากแบบว่า แจกจ่ายให้เขาบ้าง แต่พอดีแบบมันหยุดไม่อยู่ไงทุกคนมันหยุดไม่อยู่ มันหยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ยังไง สวย จังหวะนี้ยังไง ไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ไหมวายมาสวยๆโบนัสเข้าก็ได้ โอ้ย รางวัลก้อนโต2,700โอเคทุกคน ไม้540แล้วนะ ไปไม้ผมสักพักผมจะไปไม้พันแล้วนะ ไม่ไหวแล้วทุกคน700ไป ทุนอุ้ยกำไรมา20,000ผมเพิ่งเห็น อุ้ยสวยทีสองไม้ยังไง โอ้ยเล่นแบบไม่คิดอะไรแล้วตอนเนี้ย ทุนมาแบบว่าน้อยชาติน้อยชาติ น้อยชาติ อุ้ย3,200เวอร์ไปอีกได้ไหมไปอีกได้ไหมไม้700เลยนะโบนัสมา ลงมาเหลือ1,500แล้ว15,000แล้วไม่ใช่ทุกคนนี่มันก็ได้กำไรเห็นไหม มันยังคุยรู้เรื่องอยู่โอ้โหถ้าเคมาตัวนี้นะแม่งมาทำไมวะตรงนี้ สวย ไว้ต่อได้ไหม3,200ถึง30,000ผมพอไป30,000 30,000ท่องไว้ในใจ30,000วิดอก2,400โคตรงง ทุกคนผมมีอะไรจะแบบว่าเป็นคอนเทนต์แหละ แป๊บนึงนะทุกคน คอนเทนต์ผมเริ่มมาแล้วสมองผมเริ่มแล่นแล้ว 10 ไม้พอ10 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 ไม้พออุ้ย5,000ดอกพันกว่า วิดูดิทุกคนมันขึ้นมาเร็วมากถึง30,000แล้ว อู้อู้อู้รันไปถึง40,000ไหมรันไปถึง40,000ไหม ดอก1,300เวอร์8,400ฟูฟูเลยอ่ะอู้ฟูเลยอ่ะ เอาไงดี ผมขอ10 ไม้แล้วกันผมขอ10 ไม้แล้วกันผมแบบว่าอยากให้ถึงไงอยากให้ถึง40,000อ่ะ อยากให้ถึง40,000ปั้นแบบเดียวดู บอกแล้วปั้นแบบเดียวทุกคน ทะยานอยู่50,000ดูทรงแล้ว มาดีขนาดนี้ผมขออนุญาตเล่นเลยกัน ขออนุญาตเล่นเลยละกันทุกคน เหลือ3 ไม้ขอเด็ดๆได้ไหมขอแบบรางวัลก้อนโต โอ้โหทะยานไป60,000โคตรเวอร์อุ้ยดอกหนึ่ง10,000จบสวยๆทุกคนดอกนี้จบสวยมาก เอาไงขึ้นแสนเลยได้ไหม ขึ้นแสนเลยได้ไหม ยังไง ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า10 ไม้ไป10 ไม้เท่ากับผมเสีย45,000โอเคผมยอมเสียถ้ามันเสียไป เล่นให้แบบเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคน พอเลยพอเลยพอเลยทุกคน ดอกเดียวดอกเดียวผมพอเลย จบสวยๆที่104,000วันนี้ผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ผมน่าจะหยุดเล่นไปประมาณเป็นอาทิตย์เลยอย่างเงี้ย100,000อ่ะ คือแบบว่าได้แบบว่าไปนอนแบบเป็นมันนี่แบล็กอะทุกคน เงี้ยเอ๊ะอย่างเงี้ยมันนี่แบล็กอะ <laughs> วันนี้ผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะยังไงก็ฝากกดหัวใจฝากกดติดตามเลยนะกดไลค์กดแตนะทุกคนกดไลค์กดแตนะถ้าใครอยากไปเล่นตามไปตามได้นะครับช่วงเย็นๆนะฝนกำลังตกเลยทุกคนไปตามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากไม่มีขั้นต่ำถอนขั้นต่ำ100นะไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ